สวัสดีครับ คนที่หลงเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องอ่า Facebook เก็บเงินยังไงนะครับโฆษณา Facebook เก็บเงินยังไงจะดูยังไงใช่ไหมครับ วิธีการเนี่ยดูไม่ยากเลยครับให้พี่เนี่ยอ่าอันนี้ผมปรับคอลัมน์ไม่เป็นแบบประสิทธิภาพจำนวนการคลิกแบบนี้นะครับให้ไปปรับไปงั้นคอลัมน์แบบนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับต้องส่วนเอ็นก็ปกติเลยที่พี่ดูกัน แต่คราวนี้ครับ Facebook เนี่ยจะเก็บเงินพี่จากช่องนี้ครับ พี่ดูไปเลยนะครับ นี่ ซี พี เอ็ม ตรงนี้นะครับช่องนี้เลย หมายความว่าไงครับ หมายความว่า Facebook เนี่ยนะครับ จะเก็บเงินก็ต่อเมื่อนำโฆษณาของพี่ไปแสดงครบ หนึ่งพัน คนครับ พอครบ หนึ่งพัน คนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเก็บเงินพี่ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยหก บาท เขาจะเก็บเงินพี่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท เขาจะเก็บเงินพี่ สี่สิบเจ็ด บาท เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่ Facebook เขาเก็บเงินนะครับ ซึ่งไม่ใช่ค่าคลิกตรงนี้ ค่าคลิกตรงนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ จากที่โฆษณาแสดงไปแล้วมีจำนวนการคลิกกี่ครั้ง แล้วเก็บจำนวนต้นทุนออกมานะครับผม นี่คือนี่คือต้นผลลัพธ์ไม่ใช่นะครับพี่ Facebook จะเก็บเงินจาก ซี พี เอ็ม เท่านั้น คราวนี้ครับมีพี่ๆในร้านบางคนเนี่ยถามเข้ามาว่าทำไมยิงโฆษณาไปเป็นหมื่นเลยแต่ว่าเช่นหมื่นบาทอย่างเงี้ยครับแล้ว impression เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณแบบน้อยกว่านี้เยอะมากครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแบบไม่ถึงหมื่นเลยไงครับให้พี่เช็ค ซี พี เอ็ม ครับนะครับถ้าเช็ค ซี พี เอ็ม คือหมายความว่าแสดงว่าวันนั้นเนี่ยนะครับมัน ซี พี เอ็ม แพงนะครับแล้วก็มีคู่แข่งเยอะนะครับหรือคอนเทนต์อาจจะมีซึ่งมันต้องดูหลายๆส่วนประกอบกันนะครับ มันอาจจะต้องเช็คหลายๆส่วนประกอบกันแต่ผมเดาว่า ถ้าสมมติว่าพี่เป็นคอนเทนต์หมดแล้วแบบคอนเทนต์พี่กอดมากๆเลยนะครับ แต่ ซี พี เอ็ม แพงอยู่แสดงว่าคู่แข่งที่พี่ยิงไปกลุ่มเป้าหมายเดียวกันมันเยอะนะครับผมก็ลองยิงใหม่ดูครับแต่ก็ลองวิเคราะห์ดูว่ามันเกิดจากอะไรได้อีกนะครับฉะนั้น ซี พี เอ็ม ครับคือค่าที่ Facebook เขาจะเก็บเงินเนี่ยพี่นะครับผมยังไงก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับ